โอเคดีครับทุกคน ก็หลังจากที่ห่างหายไปนานประมาณน่าจะไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งหรอกมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าก็คือรู้อยู่ว่าไม่ได้ลงคลิปนานมากเลย เพราะว่าอะไร รู้ไหมเพราะว่าช่วงนี้คือ เอ่อ ติดโคนันน่ะ <laughs> ติดดูซีรีส์โคนันก็เลยไม่ได้มาเล่นให้ดูเลย วันนี้ก็อ๋อโอเค วันนี้ก็นึกอยากเล่นขึ้นมาก็เลย อัดให้อัดคลิปลงเลยก็แล้วกัน วันนี้ก็อยู่ในเกมเก่าเกมเดิมไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ในเกม The Spike Volleyball Story เหมือนเดิมวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้มีไม่ได้มาสอนอะไรมากก็จะมาเล่นกับทีมด่าน สิบเก้า ของ Story Mode ให้ดู ชื่อทีมอะไรนะ ทีม All Star ใช่ปะ ที่มันโดดสูงๆอ่ะ ใช่ใช่ผมของผมเล่นใน Story Mode ไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน เพราะว่าผมเล่นเนี่ย ผมเล่นทุกด่านไม่ได้สามดาวนะ มันเล่น ผมว่าเพราะว่ามันยากนะในการที่จะเล่นได้สามดาวทุกด่านนะ แต่ว่าคนที่เล่นได้ผมนับถือเลยนะ เล่นเก่งจริง เก่งมากด้วย เห็น เห็นคนไปเม้นถึงด่านสิบเก้าแล้วมันจะมีด่านต่อไหมครับ คือมันไม่มีด่านต่อนะทุกคน ตามด่านสิบเก้านะ แต่ว่าถ้าเล่นได้ถึงด่านสิบแปดก็เล่นทัวร์นาเมนต์ได้นะทุกคน แต่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ท้าทายหน่อยก็เล่นให้มันครบสามดาวทุกด่านเลยก็ได้นะทุกคน คลิป All Star เราก็เจอในทัวร์นาเมนต์ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูไปเลย เอากดไม่โดน คือ อยากจะสารภาพว่าเมื่อกี้คือเล่นไปแล้วรอบนึง แต่พอไปฟังคลิปดูแล้วมันมีเสียงพัดลมเข้าอ่ะ <laughs> แกงมากเลยก็ต้องมาอัดใหม่เนี่ย แต่ว่าตามเมื่อกี้คือเล่นคือเล่นแล้วชนะเขานะครับ แต่ว่าก็แบบบุดหวิดอะเกือบไม่รอดเหมือนกัน ดูดีๆ กดรีเซ็ตไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ นานหน่อย อ๋อ เจอแล้วทุกคน ไปเลย เอาเสียงลงก่อน หู หูจะแตก ก็อาจจะแปลกๆนิดนึง เพราะว่าผมไปซื้อลูกวอลเลย์มาใหม่นะครับ รู้สึกว่ามันมองยากกว่าปกติป่ะ ไว้ลืมบล็อก <laughs> ไม่ได้เล่นนานก็งี้แหละ อย่า อย่า อ่า อ่า โอเค ติดบล็อกอยู่ ตั้งมา โดดจากสามเมตร ปัว <laughs> ตีว่าวทุกคน ตีว่าวอ่ะ โอ้ my god เธอ เล่นเล่นมากี่ปีเกชาจะตีว่าวอยู่เหรอ อ๋อลืมไปเกมเกมเพิ่งลงวันที่ยี่สิบแปด ยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ โดดหลอกให้เพื่อน เอาคือว่าตี อุตส่าห์โดดหลอกให้เสียใจอ้าหน้าแหกไปแล้ว นี่ว่าตีไปถึง อย่าตั้งลูกโค้งวันนั้นสิเราไม่ชอบ เออเหอะ หน้าแหกไปอีก นี่ ดีไหม อ่า เราต้องเอานะทุกคน ตึบ สวย สวยสวย เออเกือบเกือบ นี่ บอลเร็วทุกคน อึบ อ่าตีไม่โดนอีกแล้ว <laughs> ตีว่าอีกแล้วอ่ะ วาย คือหาเหตุ <laughs> อะไร มาเล่นบอลสองอะไร วายตีไม่โดนอีกแล้ว ทำไมเพื่อน ทำไมเพื่อนไม่โดดตีเมื่อกี้อุตส่าห์โดดหลอกให้แล้วนะ อะไรอ่ะ ทีมเวิร์กหรือเปล่าเนี่ย นี่แน่ มันต้องได้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะรับเหนียวอะไรขนาดนั้น อ๋อ เราก็ดูไปแบกอย่างหนึ่งผมไปซื้อเสื้อมาทุกคน เสื้อ เสื้อใหม่ ลายใหม่ นี่แน่ ดีไหมสิบอก นี่แน่ ฉลับ สามเมตร สวยมาก ตัวเซตต้องเซตดิ่งๆให้งี้ทุกคนถึงตบง่าย จะเซตโค้งๆมันตบยาก จะตบว่าว อะแหะ นี่ เทคนิคเมื่อกี้ที่ตีผ่านบล็อกไปได้ก็คือเราโดดขึ้นแล้วเราค้างรอก่อนทุกคนอย่าเพิ่งตี ให้บล็อกตกก่อนแล้วค่อยตีก็ได้ โอ้โห อันนี้ก็เกินเหตุ เกินเหตุ ยัง ยัง ยังไม่โดดสูงเลยนะ ยังไม่แสดงพลังพิเศษอะไรนะวันเนี้ย โดดซีโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปซีเอาไม่โดดอ่ะ โอ้โห เอา ทำไมมันไม่โดดสูงอ่ะ โดดขึ้นไปซีโดดขึ้นไป เอาไม่โดด อยากเห็นไง อยากเห็นตอน ตอนเขากระโดดสูงๆอ่ะ ออกเหรอ <laughs> เฮ้ๆๆอย่างนี้แหละ ดิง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 นี่นะสวย นี่ <laughs> รับได้อีก เนี่ยทุกคนมันโดดแล้วมันโดดแล้ว สาม เวลา เวลาเขาโดดให้เรารออยู่ประมาณเส้นสามเมตรนะทุกคนมันจะรับง่ายมากกว่า เอาตีว่าวปี <laughs> นี่แหละคือผล ผลของการไม่ได้เล่นนาน <laughs> ถ้าเล่นแพ้ก็อย่าว่ากันนะทุกคน สามเมตรอ้ายรับอีกเหนียวมาก ไว้ออกไม่ทัดเด้อไม่ทัด จะมากินทัดจะมากินทัดละสิเมื่อกี้ เอาเราได้บอกไง เอาไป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 เราจะเล่นบอลเร็ว อย่าเล่นบอลแบบ <laughs> อย่าตั้งบอลโค้งอย่างนี้ไม่ชอบ มันตียาก เอาลง เอาคีเสิร์ฟเอสไปแล้วหนึ่งลูก เอาแล้วจะเสิร์ฟลูกสองไว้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  ทำไมชอบคิดว่าเขาจะเล่นเร็วอะ <laughs> ตีว่าวไปอีกแล้วอะเมื่อกี้ไม่สมควรตีสมควรหยอดมากกว่านะเมื่อกี้ ตลกเกิน ที่แบบขายขำทุกคนอย่าอย่าเอาอะไรมากนะคลิปนี้ มาเราจะมั่นเราจะมั่นเสิร์ฟกระโดด <laughs> กดปุ่มกระโดดไปโดนไปโดนปุ่มลับอีก ตอนนี้คือสรวน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมนะ เราเนี่ยสรวน สามเมตรอ้าวอ๋อ <laughs> โอ้ตาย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  นี่แหละคือไม่ได้เล่นนานก็งี้แหละทุกคนก็จะประมาณนี้ นี่อ่าติดบล็อกปีกเขานำแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้โดดค้างรอบอลนะเมื่อกี้ ไม่ได้สิเราต้องโดดค้างสิ เราเป๊ะอยู่แล้ว โดดขึ้นจากสามเมตร นี่ <laughs> บล็อกไม่โดนหรอกถ้าโดนอย่างเงี้ย อ่า นี่ ไงล่ะ <laughs> บล็อกไม่ได้หรอกเขาโดดเขาโดดค้างรอบอลอย่างนั้นนะ เทคนิคก็คือการตีไม่ให้ติดบล็อกอย่างหนึ่งก็คือ ให้โดดขึ้นแล้วก็อย่าเพิ่งตีบอลนะทุกคน ให้โดดขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยตีนะ โดดขึ้นแล้วให้ตัวตกลงมาก่อนค่อยตีแหมหน้าแหก หน้าแหก นี่ <laughs> หน้า อย่ามาเก่ง เขาปีอยู่แล้วทีมนี้นะ มา อ๋อแรงมาก ลง ไอแมนชี้ลงคือลง ตีแบบ อะไรไม่รู้เมื่อกี้ แต่ว่าได้แต้มเฉย นี่ <laughs> ลอยตีจากสามเมตร บล็อกไม่ขึ้นก็เสร็จสิ นี่ไงมันโดดสูงกว่าเยอะทุกคน เห็นปะเรารอเรารออยู่ประมาณเส้นสามเมตรนะทุกคน มันจะรับง่าย โอ้โห โดดจากสามเมตร โอ้โห ตีเต็มเต็ม เมื่อกี้เราไม่ได้ค้างรอบอลนะคน เอาใหม่สิลืมค้างรอบอลเหรอ นี่ อ๋อแรงมาก นี่แน่แตกไป เห็นว่าทุกคนมันไม่เวลาเขากระโดดสูงๆอ่ะรออยู่ประมาณเส้นสามเมตรแล้วมันจะรับรับง่ายนะทุกคน ตีประโดนเนี่ยตีประโดนตีประโดน เอาเราบล็อก <laughs> ลืมบล็อก นี่ มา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  มันเล่นมาเร็วเหรอ โอ้โห ออกแททัดไหมไม่ทัดใช่ไหม ไม่ทัดบล็อกทุกคนจบ สิบห้าสิบ สังเกตว่าทำไมไม่มีโฆษณาเพราะว่าผมปิดเน็ตนะทุกคน เรามาช่วยลดอาการแหลกได้ด้วย โอเคครับวันนี้ก็ สั้นๆเท่านี้แหละครับมาเล่นให้ดู เพลินๆก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากนะครับมาเล่นให้ดูเฉยๆเผื่อแบบ ใคร มาดูคลิปแล้วอาจจะมี ทริคในการไปเล่นกับเขาอย่างเงี้ยอาจจะเห็นผมเล่นแล้วมีทริคอะไรไปเล่นเขาเงี้ยก็ ประยุกต์จากวิธีผมเล่นเมื่อกี้ไปได้นะครับการตีบอลการอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้คือยอมรับเลยว่าตีว่าวบ่อยมากอะ บ่อยมากๆตีออกไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตีไม่โดนนะตีออก ซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ็บใจมากเลยนะ โอเคครับก็เหมือนเดิมนะครับก็กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์ ใครต้องใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามผมได้นะครับ ว่างๆเราจะตอบ จะพยายามตอบทุกเม้นต์นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสั้นๆ เท่านี้นะครับวันนี้ ก็ใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม วันนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับบ๊ายบาย จุ๊บๆ